ามรอยบาทพระศาสดา ธรรมยาตรา ณ ประเทศอินเดียเนปาล ซึ่งเป็นดินแดนพุทธภูมิ ก็คือดินแดนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้แสดงธรรม และก็ปรินิพพาน เรียกว่าสี่สังเวชนียสถาน ท่านทั้งหลาย ก็ยังได้แวะเวียนมาที่เมืองสาวัตถี วัดไทยเชตวันมหาวิหาร ซึ่งมีเรื่องราวเกิดขึ้นในครั้งพุทธกาลอย่างมากมาย เมืองเศรษฐีลือนาม เมืองหญิงงามลือชื่อ เมืองมหาวิหารล่ำลือ เมืองเลื่องลือโพอานนท์ เมืองเดรัจฉีเสียท่า เมืองยี่สิบห้าจำการฝน เมืองปราบโหราจารย์ผ่านชน เมืองแสดงมงคลสามสิบแปดประการ เมืองจอมโจรองคุริมาน เมืองตำนานพระศิวลี เมืองธรณีสูบคนบาป เมืองกำลาบคนหมองสี เมืองมากหมู่พระกุดี เมืองสร้างบารมีศีลทานภาวนา สาธุหน่อยสิโยม เออ เรามาถึงเมืองสาวัตถี เศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีก็คือท่านอนาถามิกาเศรษฐี เมืองสาวัตถีนี้นะคุณโยมนะ เป็นพุทธสถานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับจำทรงประทับจำพรรษานานที่สุด ยี่สิบห้า พรรษา แล้วก็เป็นพุทธสถานที่เกิดขึ้นของพระสูตรอย่างมากมาย อย่างเช่นเรื่องของการแสดงมงคลสูตร เรื่ององคุลิมาลา นางจิญจมาวิกา ท่านอนาถาบิกาเศรษฐี นางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นต้นนะ ก็ถือว่าทุกท่านที่ได้มาแสวงบุญจาริกบุญจาริกธรรมธรรมยาตราที่อินเดียเนี่ย ถือว่าเรามีบุญนะ โชคดีมีบุญมีวาสนามีศรัทธานะ เพราะว่าหนึ่งเราได้มาตามพุทธโอวาท สองเราได้มาโอกาสพบสิ่งต่างๆ สามได้เสริมสร้างทางความคิด สี่ได้ตั้งจิตปฏิบัติธรรม ห้าได้น้อมนำสิ่งดีกลับไป หกมาน้อมใจถึงพระนิพพาน นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เรามาอินเดียเนี่ย เราไม่ได้มาดูสิ่งที่มันเจริญหูเจริญตา แต่เรามาดูสิ่งที่มันเจริญใจเจริญศรัทธานะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราก็ไปมากี่สังเวชแล้วโยม ไปมากี่ที่แล้ว เราก็ไปเห็นมาหลายที่แล้วเนาะ เออ สองที่แล้ว เนี่ย สิ่งที่เราได้เห็นนะ ได้เห็นได้ดู ท่านบอกว่าได้ฟังเป็นบุญหู ได้ดูเป็นบุญตา ได้บูชาเป็นบุญตน ได้สวดมนต์เป็นบุญปาก นะ ได้บริจาคเป็นบุญทาน ได้อธิษฐานเป็นบุญจิต นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา ที่เราได้มาแสวงบุญ ที่เราได้ติด แสวงบุญร่วมกิจกรรมต่างๆกับครูบาอาจารย์ ได้เป็นวิทยากรได้บรรยายให้เราฟัง เราได้หมด ได้บุญได้เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับตัวเราเอง นะ โดยเฉพาะวัดไทยเชตวันมหาวิหารนะคุณโยมนะ วัดอารามแห่งนี้นะ โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิระโพธิวิเทศ หรือว่าท่านเจ้าคุณคมสอนเป็นประธานสงฆ์ เป็นเจ้าวาด วัดไทยเชตวันมหาวิหารริเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะ ผู้เป็นต้นคิดนะ คนแรกดำริเป็นคนแรกก็คือพระเดชพระคุณนะ หลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยานะ เป็นผู้ริเริ่มเป็นต้นคิดว่าอย่างนั้น ก็ให้ท่านเจ้าคุณคมสอนนี่แหละ ในช่วงนั้นท่านก็เป็นพระครูประหลัดด็อกเตอร์คมสอนนะ ให้หาที่สร้างวัดแห่งนี้ขึ้น ก็ได้ที่นี่แหละโยมนะ ในเบื้องต้นก็ได้ สามสิบแปด ไร่นะ ก็เท่ากับมงคลสูตร สามสิบแปด ประการ ปัจจุบันนี้มีทั้งหมด สี่สิบแปด ไร่นะ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด ไร่
โอ้ใช่ได้
นะ ก็กำลังก่อสร้างขณะนี้กำลังก่อสร้างอุโบสถอยู่
ได้ได้กี่ละ อินเดียแพงกว่าบ้านเราหลายเท่า
อยู่ในขั้นตอนที่มุงหลังคา ถ้าญาติโยมช่วงกลางวันก็เลยถัดอาคารสี่ไปก็จะเห็นนะ กำลังขึ้นหลังคา มีกำหนดในการสร้างเขากำหนดให้ สาม ปี ก็เลยรีบสร้างนี่ก็ สอง ปีกว่าๆแล้ว ปี หกเก้า ต้องให้เสร็จนะฮะ เขาอนุญาตให้สร้างก็ต้องรีบสร้างนะ ก็ใช้งบประมาณเยอะพอสมควรคุณโยม ไม่มากเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านนะ ก็นี่แหละญาติโยมท่านไหนก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ คนละแผ่นสองแผ่น หรือว่าส่งข่าว ส่งต่อแชร์บุญกันไปเป็นสะพานบุญเนาะคุณโยมเนาะ ก็วัดไทยเชตวันมหาวิหารเนี่ยอยู่ห่างวัดพระเชตวันวรวิหารในสมัยพุทธกาลเนี่ย สองกิโล ไม่ทราบว่าคุณโยมไปหรือยังเนาะ สองกิโล อยู่ห่างจากยมกะหรือสถูปยมกปาฏิหาริย์ สามร้อย เมตร ข้างๆวัดเรา เอ่อ ที่ ปรารภในการสร้างวัด ไทยเชตวันมหาวิหารเนี่ยหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรม พระธรรมโพธิวงศ์ท่านมีอยู่ประเด็นหลักๆก็คือประเด็นแรกก็คือเพื่อฟื้นฟูพุทธศาสนาให้กลับมาสู่พุทธภูมิ ประเด็นที่สองก็คือเป็นที่รองรับ ผู้ที่แสวงบุญ นะมาจาริกบุญจาริกธรรมอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่หลับที่นอนเรื่องอาหารการกินเรื่องห้องน้ำห้องสุขานะปลดทุกข์เข็นสุขทันตานี่แหละ นะ ถ้าพูดถึงการแสวงบุญที่อินเดียนะนะถามครูบาอาจารย์ได้หรือว่าหลายๆท่านครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่มานะแสวงบุญที่อินเดียเนี่ย ห้าปีหรือสิบปีขึ้นไปเนี่ย ถนนหนทางไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะคุณโยมนะ ลำบากมาก ถนนหนทางในสมัยก่อนเนี่ยต้องเรียกว่าสุขุมหลุมลึก สุขุมหลุมลึกยังไง นะ คือ ช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาวใช่ไหมหน้าหนาว โยมก็ถวาย น้ำร้อนน้ำชากาแฟกำลังจะยกฉัน นะสุขุมหลุมลึกก็ให้ <laughs> ชาก็เข้าจมูกบ้างก็มี นะนี่แหละพอมาถึง มาถึงที่เมืองสาวัตถีเนี่ยตรงหน้าวัดพระเชตวันเนี่ย ก็กางกดกางเต็นท์กางมุ้งตรงนั้นแหละ แล้วก็ทำกับผงกับข้าวตรงนั้น นะแล้วเรื่องอาหารการกินอาหารแขกบางคนก็ทานไม่ได้แล้วเรื่องห้องน้ำด้วยการเดินทางใช่ไหมในสมัยก่อน เป็นเรื่องที่ลำบาก เวลาเราปวดท้องเข้าห้องน้ำทำไงโยม ก็ปวดทุกข์ข้างทางใช่ไหม เออตามป่าบ้างเข้าปั๊มปตทใช่ไหมโยมปล่อยตามทุ่งใช่ไหม <laughs> ปตทก็ปล่อยตามทุ่งปล่อยตามทางไป นี่แหละ ก็คือประเด็นที่เหตุเป็นเหตุให้ได้การสร้างวัดไทยเชตวันมหาวิหารแห่งนี้ขึ้นก็คือเรื่องของการฟื้นฟูพุทธศาสนาให้กลับมาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งประเด็นที่สองก็คือเรื่องการรองรับผู้ที่แสวงบุญ นะ ที่มาจาก ชาวพุทธต่างๆทั่วโลกมาแสวงบุญที่ประเทศอินเดียแห่งนี้ นะวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับ คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีสะสมเสบียงบุญที่วัดไทยเชตวันมหาวิหารแห่งนี้กับผมอาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเตชะเป็นพลวปัจจัย จงอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุข ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บหากคิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปด้วยชอบและประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอ ญ
สาธุ